สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel เนาะ มาพบกับบ่าวจรในมื้อนี้ บ่าวจรก็อยู่ที่บ้านเอื้อยพรเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิมาเยี่ยมยามถามไถ่เรื่องลูกชายของเพิ่นเนาะพี่น้อง ลูกชายเพิ่นกลับมาแต่ไทยเนาะ ได้ยินข่าวคือว่าถูกเขาตีเนาะพี่น้อง ก็เลยสิมาถามไถ่เพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวจรก็บ่ได้มาหาเพิ่น โอ้ เกือบเป็นปีแล้วพี่น้องเอ้ย ก็โดนพอสมควรเนาะ ก็บ่ได้มาหาเอื้อยพรเพิ่น บ่ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็เลยทางผ่านพี่น้อง ก็เลยแวะมาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะ ก็สิมาถามข่าวถามคราวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่พี่น้อง ไป นี่ก็สิไปหาเพิ่นเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากับบ่าวลาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่าวลาวเข้าไปสอบถามน้องมาเลยเนาะ สบายดีครับบ่าวลาวเนาะ สบายดีเนาะ
เอา มื้อนี้ไปหลายมื้อแหละ
โดย
ทางอ้ายนี่ก็อ้ายจะเอาไปใช้
ให้บ่าวลาวเพิ่นสอบถามน้องเพิ่นเนาะ
อ้ายไปใช้ก็
อ้ายไปกับหมู่ จะไปใช้
ไปกับหมู่ เป็นจั่งใดสายตาเพิ่นดีแล้วบ่
ก็พอมองเห็นอยู่
ที่ว่ามันแดงๆ มันหายแล้วบ่จ๊ะ
ก็ยังบ่เซาปานใด
ยังมีเส้นแดงอยู่บ่
โดย
อ๋อ ที่ว่าหมอนัดน่ะได้ไปแล้วบ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปซ้ำ
โดย
เอ้า คือว่าจั่งซั้น บ่มีเงินไปบ่
แม่น
ก็เลยบ่ไปซ้ำ
โดย
อ๋อ แสดงว่ายาน่ะกินน่ะเบิดแล้ว
ยังกินอยู่ยา
ยังกินอยู่
โดย
แต่ว่าแบบเวลาการมองเห็นอิหยังของลาวยังแบบยังลางๆ อยู่บ่ แม่ถามอยู่บ่ซะ
ยังบ่อยากเห็นปานใด
ยังมัวๆ เนาะ
โดย
อ๋อ เอา หมอบอกให้ว่าเพิ่นนัดไป แต่ว่าบ่ได้ไปเนาะพี่น้อง แต่มีโอกาสสิได้ไปอยู่บ่ซะบัดนี้ ว่าจั่งใด
ก็คันสิ
อ๋อ คือไปแต่ละเทื่อเบิดเงิน แสดงว่านั่น เห็นแม่พรลาวเว้าอยู่พี่น้อง เบิด 4-5 แสนบ่
โดย
ต่อเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง ประมาณ 1,000 กว่าบาทแหละพี่น้องเนาะ โอ้ย 4-5 แสนบ่ฮอดแล้ว 1,000 กว่าบาทเนาะ ประมาณเกือบ 1,000 เว้าง่ายๆ จ้ะพี่น้องเอ้ย เนาะ เสียดายมาบ่เจอเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
ตอนน้องเพิ่นบ่อยู่นะ
ทางน้อง ทางน้องใหม่บ่ฮู้ว่าน้องอ้ายว่าจะไปไสวะไปกับหมู่บ่อ้าย
อืม อืม สงสัยเพิ่นไปเล่นเนาะเอาแม่ไปใส่น้อง
โดย แม่เขาสวนมัน
อ๋อไปสวนมันปลูกมันบ่หรือว่าไปกดรับจ้าง
ไปก่นช่วยเขาป้า
อืม
เรือนหลังใด
เรือนอยู่นอก
อืม ก็คือ เราไปคุมื้อเลยพี่น้องไอ้พรเนาะเพราะว่าข้าวบ่มีกินน่ะนะ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์เจ้าก็ไปอยู่ว่าจะไปช่วยแม่อยู่บ่
โดย
ไปอยู่เนาะ ก็ดีแหละพี่น้องเอ้ยน้องอ้ายเพิ่นก็ยังช่วยแม่ คุมื้อนี้ขี่รถนำไผซะคุมื้อ
ไปนำหมู่
ไปนำหมู่
โดย
รถจักรเจ้านี่คือแบบตายเลยบ่
แต่น้ำมันมันรั่วยังบ่ได้ไปแปลง
อืม
เพราะว่า ตั้งแต่เราซื้อมาให้เพิ่นนั่นน้ำมันมัน มันอยากรั่วแหละพี่น้องมันรั่วเนาะแต่ว่าไปอุดก็มันบ่หายเนาะน้องอ้าย เพราะมัน มีแต่ให้ใช้น้ำมันเครื่องตลอดเนาะ
โดย
เดือนหนึ่งใช้เทื่อหนึ่งบ่หรือว่าจั่งใด
ใช้มื้อนี้มื้ออื่นก็เบิดแหละ
โย่
อืมมันหัววันใดมัน
มันรั่วหลาย
ทางน้ำมันบ่หรือว่ามันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
โอ
น้ำมันเครื่องเด้หม้องพื้นท้องมันเด้เนาะตอนนี้
้
แม่น
มันรั่วจักจุดแล้วจ้ะ
มันรั่วเบิดจัก น้องก็บ่รู้
รั่วเบิดเลยบ่
หัวบนจักมันจักมันแตกมันร้าวบ่โอ
อ๋อ แม่นตามมันจากมัน้ลาว ไปเอาไปซ่อมเทื่อหนึ่งหมายความว่า
ก็คือเก่า
คือเก่าบ่หายต้อง
โดย
อืม
ยกเครื่องตัวเก่าออกเนาะซื้อมาใหม่จ้ะเนาะ
<chuckles>
โอ้ค่อนข้างสิแพงอยู่พี่น้อง4-5,000 บาทบ่เนาะ
อืม
แค่ว่าเอาจักรของจีนหั้นนะเอามายกใส่ ก็แพงอยู่เนาะ มื้อหนึ่งใช้น้ำมันกับหมู่เท่าใดจ๊ะ ถ้าว่าหารกันน่ะ
ก็ได้อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสองเทื่อ
กินหนึ่งสองเทื่อ
โดย
ก็คือแบบตอนเที่ยงนี่สิมากินข้าวอยู่เรือนเนาะ
แม่น
บ่ได้ถือข้าวไปกินอยู่พู้นบ่
บ่
อ๋อ บางคนมันก็ถือไปกินอยู่บ่คือบ่ คือเจ้านี่เที่ยวมาเอา
แม่น
อืม หมู่เรือนหลังนั้นบ่ หรือว่าหลังใด หมู่ที่ว่าไปนำกันน่ะ
อยู่หลังดิน
หลังพู้น
แม่น
อ๋อ เพิ่นเข้าห้องใดแล้วจ้ะน่ะ
ม.3
ม.3แล้วเจ้าม.4
ม.5
โอ้เจ้าม .5เนาะ
อืม มห้า
อีก2 ปีเด้อนี่ สิจบ เรียนจบบ่ว่าจั่งสิหย่า
ก็อยากเรียนจบอยู่
แต่ว่า
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน
บ้านเฮาเรียนจบ สูงสุดแค่ม.7บ่
โดย
แม่น
อ๋อม.7แล้วก็ไปต่อ
แม่นสิไปต่อหยังก็ได้บัดไปเรียนต่อเรียนหยังก็ได้
อืม
แต่ว่า ฟังเบิ่งพี่น้องบ่รู้ว่าน้องเพิ่นสิเรียน ฮอดม.7บ่เนาะ ทางแม่เพิ่นก็อยากให้เรียนอยู่บ่จ๊ะเขาก็สิไหวอยู่บ่จ๊ะ เขาก็ได้บอกอยู่บ่
บอกอยู่
บอกได้ใด
<chuckles> อยากเรียนอยู่ก็บ่มีเงินส่ง
อืม ยังยากเติบได้พี่น้องเนาะ เพราะว่า โรงเรียนมันก็ บ้านน้องกะล่องเนาะจะไปเข้าเนาะ
แม่น
เข้าอยู่พุ่นพี่น้อง ค่อนข้างสิไกลเติบ หลายหลักเติบเลยเนาะ
อืม
จากบ้านน้องกันคูไปน้องกะล่อง
อ๋อบ้าน บ้านเอื้อยอ่ะ
แม่นอยู่บ้านนั้นพุ่นบ่อนที่เราไปส่งข่าวให้เลาหั้นแหละ
อืม อืม ก็ไกลอยู่เนาะ
ถ้าอยู่บ้านตัวเองยังว่าแบบ ยังย่างไปได้เนาะนี่มันอยู่ไกลหั้นนะพี่น้อง ก็เลยแบบ ต้องใช้ค่าใช้จ่ายเติมน้ำมันเนาะ แต่ละมื้อพี่น้อง พวกค่ากินนี่ได้ค่ากินได้อยู่บ่ซะ แต่ละมื้อแบบเจ้าก็ซื้อกินอยู่บ่ไปโรงเรียน
ซื้อกินอยู่
อืม
อืม
เป็นพวก อิหยังไปซื้อกินอยู่พู้น พวกขนอกขนมบ่หรือว่าอะไร
น้ำ ขนม
พวกน้ำ น้ำนี่บ่ได้หาอยู่บ่ หาไปกินอยู่พู้นเนาะ
บ่ โดย
อืมพี่น้อง
ก็คือพักเที่ยงแล้วมากินข้าวอยู่เรือนเนาะ
แม่น
อืมคิดว่าถือข้าวไปกินนำ
ประมาณ 12 โมงกว่าๆบ่ไป หรือว่าบ่ายโมงบ่
บ่ายโมง บ่ายโมง
บ่ายโมงเนาะ เข้า
อืม
เข้าอีหลีรอได้เข้าจักโมง
8 โมง
เข้าโรงเรียน8 โมง บัดนี้ ตอนเที่ยงเลิก แม่นบ่ เที่ยงเลิกแล้วกลับมา มากินข้าวอยู่เรือนแล้วบ่ายโมงไปใหม่ ตอนแลงนี่จักโมงกลับมาบัดนี้
4 โมง
4 โมงแลง
โดย
โอ
อืม้
4 โมงแลงพี่น้อง แต่ละมื้อต้อง มากินข้าวอยู่เรือน โอ้พี่น้อง ค่อนข้างที่ จะเปลืองเติบเลยเนาะ
แม่นก็สิเปลืองอืม
ก็เปลืองอยู่บ่น้ำมันรถใช้รถหมู่ไปน่ะ
ก็บ่เปลืองปานใด
รถเขาเจ้ารถหยังอะน่ะ
รถเว็บไทย
อ๋อเว็บไทย
อืม
เว็บไทย
เว็บไทยหรือเว็บไทย
เว็บปะพร้าวบ่
เว็บไทย
อ๋อเว็บอันน่ะคาบูเด้พี่น้องเนาะ
อ๋อ
บ่แม่นเว็บไอเนาะ
อ๋อเว็บร้อยบ่
เว็บร้อยเว็บร้อย
อืมเว็บร้อยก็สิเปลืองน้ำมันแหน่เนาะพี่น้อง
เปลืองเติบแหล้วเนาะ เปลืองอยู่ก็เจ้าหารกันเด้ว่าจอน
อืม
อาทิตย์หนึ่ง เติมสู่สองเทื่อเนาะ
โดย
ลิตรหนึ่งเท่าใดเขาเจ้าขายน้ำมัน
26
26,000อยู่ปั๊มประมาณ22,000เนาะพี่น้อง ว่าเขาเจ้าก็ต้องมาคิดกำไรแหน่อยู่พี่เนาะ
แม่น
คิดกำไรประมาณ5,000เนาะ โอ้ เติบพี่น้องเอ้ย
เปลืองแหน่เนาะเรากลับไปกลับมา
เปลืองอยู่เปลืองอยู่ ก็อยู่ก็กิน ฟังเบิ่งเนาะถ้า ไปพรเราไว้แล้วก็น่าสิส่งให้น้องให้เรียนฮอด ม.7เนาะ จบม.7แล้วสิไปไสน้องอ้าย คิดว่า
ก็ยังบ่รู้
อืม
อยากไปอยู่บ่เมืองไทย
อยากไปเฮ็ดงาน แม่น อยากไปกรุงเทพ
อืม ทางอ้ายเจ้านี่คือ มีโอกาสไปเฮ็ดเวียกอยู่บ่อยู่ไทย
แม่น เลาว่าสิไปอยู่ตาเช้า
ตาเช้านี่คือสิไป หาเงินดีเนาะ
โดย
ก็ยังอั่นรักษาตัวอยู่เนาะทางน้องใหม่พี่น้อง ก็ โอ้ฮอดแล้วบ่2-3อาทิตย์เนาะ ที่ว่าเราเป็นมา
ประมาณ2 อาทิตย์
สองเนาะ
โดย
2อาทิตย์อยู่เด้พี่น้อง ตายังเป็นเส้นเลือดอยู่เนาะของอ้ายว่าพี่น้อง ก็ ขอให้น้องใหม่หายไวๆเนาะ
โดย
เพิ่นจะได้หาเงินหาคำ ให้แม่ใช้พี่น้องเอ้ย มีช่วงหนึ่งเนาะเราเข้ามาก็บ่ได้พ้อเพิ่น มื้อนี้ก็บ่พ้ออีก เนาะ ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใดจั่งเข้ามาอีก พี่พรเราไปค้นมันพี่น้องมื้อนี้ก็
อืม
จั่งใดก็เนาะ ได้โอ้ลมกับน้องให้ รถนี่คือแบบ สมมุติว่าเราเติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนี่สตาร์ตได้บ่น้องล่ะ
สตาร์ตได้
รถเจ้า ได้
โดย
โอ้ ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเปลืองน้ำมันเครื่องเนาะ
มีทางเดียวต้องเปลี่ยนจักรใหม่
แม่นเปลี่ยนจักใหม่ เปลี่ยนอันพวก ฝาครอบอิหยังของมันแหละเนาะ เพราะว่ามัน หักแรงเติบแล้วพี่น้องอะ
ถ้าเราเอาจักรจีนมาใส่ก็ สิบ่แพงปานใดมั้งเนาะ
จักแหละ เราก็บ่ได้เคยถามเนาะ
บ่ได้ถามเบิ่งร้านเวียดเนาะว่าร้านจีนร้านหยัง
ถ้าไผอยากช่วยน้องไอ้พี่น้อง
ว่าประมาณเท่าใด
เนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญนั่นแหละเนาะก็อยากช่วยน้องเพิ่น สนับสนุนในการเรียนพี่น้องให้น้องเพิ่นเรียนจบ ม.7 เนาะ ก็สนับสนุนน้องเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ทางน้องนี่เพิ่นก็ตั้งใจเรียน ให้เรียนจบม.7 เนาะน้องไอ้เนาะ
โดย
เออ โอเคเนาะพี่น้อง เอาก็สิประมาณนี้เนาะ มื้อนี้มีโอกาสโอ้ลมกับน้องไอ้เพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องมันก็ เว้าบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อพี่น้องก็ต้องขออภัยเนาะ
แม่น
โดนๆจั่งออกกล้องเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
เสียงเราก็คือกันพี่น้องเสียงเราก็ยังแบบพูด
เวลาเจ็บคอกินเบียร์หลาย
บ่แม่นพี่น้อง บ่จอนว่าหยอก เจ็บคอพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามัน
<laughs> เอาหยอกได้พี่น้อง อืม
อยู่ดีๆมันก็เป็นเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่าจั่งใด มีมื้อนี้ไคแน่มื้อนี้น่ะเว้าคล่องแน่พี่น้องมื้ออื่นน่าสิดีอยู่มื้ออื่นซื้อยามากินแหละเนาะ
อืม
มีหยังสิถามน้องเพิ่นบ่ว่าจอน อยากถามน้องเพิ่นหน่อยเออเป็นจั่งใดชีวิตคุมื้อนี้ มีอยู่บ่
ครับผม
บ่มีบ่เออ
บ่เราถามครับ พอแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องไอ้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เดี๋ยวสิ ช่วยอันน้องไอ้อันไปโรงเรียนก่อนจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ย
ค่าน้ำมันบ่
แม่น ค่าน้ำมันเพิ่น
อืม
ว่า เติมแล้วบ่น้ำมันมื้อนี้น้องอ้าย
เติมแล้ว
เติมแล้วบ่เอาไว้ไปเติมมื้อหน้า มื้อหน้าก็ โอ้ เข้าโรงเรียนมื้อนี้วันหยังล่ะมื้อนี้วันอังคารเนาะ
อืม
วันอังคารยังหลายมื้ออยู่เด้เนาะ
แม่นถ้ามื้อหยุดน่ะซะน้องวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ไปไสคุมื้อ
ก็มีแต่ไปสวนนำอีแม่
อืม
สิช่วยแม่คนมันเนาะ
คนมัน
โดย
คนขยันพี่น้องเอ้ย ได้เฮาก็สนับสนุนพี่น้องเนาะ น้องบ่ดี เข้าโรงเรียนเรียนให้มันจบพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นอยากจะบุญได้เบิ่งคลิปน้องอ้ายน้องอ้ายอยากให้เพิ่นช่วยเหลืออิหยังมาน้องอ้าย เว้าเอาคลิปอ้ายนี่เว้าโลด
น้องเพิ่นก็อยากให้อายเนาะ
เอาโลดน้องอ้ายเพื่อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเด้เพราะว่าเพิ่น
แม่นเพื่อว่าเพิ่นอยากสนับสนุนในการเรียนเนาะ
เฮ็ด ที่ช่วย น้ำมือน้ำมันเนาะในการเรียนอิหยังประมาณนี้นะ เอา ถ้าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเบิ่งคลิปอ้าย น้องอ้ายอยากให้เพิ่นช่วยหยัง
อยากให้ช่วย
เว้ามาโลดน้องหล้า
อยากให้ช่วยส่งเรียน แล้วก็ อยากให้ช่วยเฮ็ดชานใหม่
โอ้อยากให้ช่วยเฮ็ดชานใหม่พร้อม
อืม
โดย มันสิหัก
โดย
อ๋อแม่นแล้วซ่านเพิ่นก็ดอกเนาะพี่น้องป๊อจนสิหักเนาะ
ชานใหม่เพิ่น สิฮักแล้วนี่เนาะ ทางเอื้อยพรก็คือฮู้ๆแหละพี่น้องเนาะ
อืม
หาเช้ากินค่ำเราก็ได้
แม่น
คุมื้อนี้คือแบบจะคนมันรับจ้างเอาข้าวเนาะน้องอ้าย
โดย
คุณนี่เด้อเนาะถ้าได้เบิ่งคลิปเราเนาะ โปรด ช่วยครอบครัวเราแหน่ ก็ขาดแคลนอีหลีหลอทางเอื้อยพรก็ได้เนาะ
แม่นเพิ่นก็หาเช้ากินค่ำเนาะ
แม่นคนสู้ชีวิตเราก็ได้พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เอื้อยพรแล้วก็น้องไอ้น้องไม้เนาะ ขนาดเราเป็นคนต่างถิ่นมาอยู่เรา สู้ชีวิตอีหลีหลอพี่น้อง จั่งใดอ้ายก็เป็นกำลังใจให้เด้อน้องหล้า
โดย
ถ้าอ้ายช่วยค่าน้ำมันเจ้าเด้อ
โดย ขอบใจ
โดย เนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็บ่จอนก็สิขอตัวแหละเนาะและอ้ายก็กลับป่าเลยเด้อน้องหล้าเด้อ
โดย
โดย
เป็นกำลังใจให้เฮาสบายดีน้องหล้า
สบายดี
สบายดีทางลาวเนาะ
สบายดีเด้อ
เนาะพี่น้องอ๋อสารน้องเพิ่นเนาะ
แม่น
อ๋อมันดอกมันหยังเลยพี่น้องนะ
โอ้
จนสิหักนี่เนาะเออ
เหยียบบ่ได้ได้เหยียบกับกัดคุ้มเลย
ดอกมันหยังพี่น้องถือฝนถือหยัง ใส่หลายปีแล้วเด้อนี่ทางนี้ก็ อ๋อเหยียบนี่หักเลยพี่น้องเอ้ยเหยียบบ่ได้เลย ถ้าถึงช่วงยามฝนนี่แห้ง
แต่ว่ามันจะบุดเนาะ
บ่ได้เนาะ ก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ
ช่วย
ช่วยเหลือน้องเพิ่น ให้ เรื่องการเรียนเนาะพี่น้องน้องเพิ่นก็อยากได้เรียน อยากได้ซานใหม่พี่น้องเอ้ย
หักลงแน่นอนถ้าแบบมีคนมาเหยียบโซ่ทางนั้นเนาะ
อืม
การอุทธรณ์พี่น้อง ตัวนั้นเป็นคนเนาะ
เสียดายเนาะพี่น้องมื้อนี้กลับมากับบ่พอเอื้อยไปซั่นเนาะ เอื้อยเพิ่นไปหากดมันพี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง